มาพาทำแกงใต้อร่อยอร่อยทำง่ายๆกันครับ กับเมนูพริกแกงไก่ใบโหระพา ตั้งกระทะเลยครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยครับ ตามด้วยพริกแกงคั่วละลายน้ำอีก1ช้อนโต๊ะนะครับพริกแกงใต้เนี่ยจะมีอยู่2แบบด้วยกันนะครับ เป็นพริกแกงคั่วกับพริกแกงกะทินะครับ ตัวนี้ที่เชฟเอามาใช้เนี่ยเรียกว่าพริกแกงคั่วครับ ก็จะเอาสามารถนำไปผัดเผ็ดคั่วกลิ้ง ผัดแห้งๆเนี่ยครับอะไรต่างๆได้หลายเมนูเลยแหละครับ เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับ ให้คลุกคลิกคลุกคลิกหน่อยครับ โอ้กลิ่นฟุ้งไปหมดเต็มครัวไปหมดเลยครับ ตอนนี้ ความเข้มข้นของพริกแกงเขา ตามด้วยสะโพกไก่หั่นอีก500กรัมครับ นำลงไปแล้วก็ผัดไก่ให้สุกให้หมดเลยนะครับ พริกแกงใต้ของเชฟเนี่ยจะเป็นสูตรจากทางตรังนะครับ สีสันจะเข้มข้นอย่างนี้แหละครับ ซื้อไปแล้วเนี่ยสามารถนำไปเก็บไว้ในตู้เย็นเนี่ยเก็บได้ถึง6เดือนเลยนะครับ เชฟนำมาเทสดูแล้วนะครับ ที่เชฟมีอยู่ก็จะเป็นพริกแกงคั่วพริกแกงกะทิพริกแกงส้ม แล้วก็กะปิหวานครับ ทักทายกันเข้ามาได้เลยอะตอนนี้ไก่ของเราก็สุกได้เต็มที่แล้วครับ มาปรุงรสชาติกันเลยครับ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะครับ1ช้อนชาก็พอครับ น้ำปลาก็อีก1ช้อนชาครับ พริกแกงใต้ของเชฟเนี่ยค่อนข้างมีรสชาติอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องปรุงอะไรมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ เชฟใส่ไปอย่างละนิดอย่างละหน่อยเท่านั้นเอง การปรุงรสชาติของเชฟอ่ะผัดคนเรียบร้อยแล้วก็ใส่พริกจินดาแดงซอยลงไปครับ ตัดสีสันอีกเล็กน้อย ตบท้ายด้วยใบโหระพาเพิ่มกลิ่นหอมขึ้นมาเลยครับ ผัดใบโหระพาให้สุกให้หมดเลยครับ เขาจะได้ไม่ดำนะครับ เวลาขึ้นไปแล้ว โอ้โห สีสันน่ากินมากๆเลยตอนนี้ นี่แหละครับ อย่างที่บอกไปน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกอย่างนี้แหละครับ เอาไว้ราดกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ โอ้โห หยอกน้ำปลาดีๆ ลงไปอีกสักเล็กน้อย แม่ มื้อนี้นี่ เปลืองข้าวมากๆเลยแหละ เมนูที่ทำง่ายๆอย่างนี้ครับ เป็นเมนูใต้ที่ทำง่ายๆนะครับ วัตถุดิบน้อยๆ ทำตามกันได้แน่นอนครับ ข้าวสวยตอนนี้ต้องเข้าแล้วล่ะครับ ข้าวสวยร้อนๆเลยนะครับ นี่แหละครับ เป็นเมนูที่ทำให้ข้าวหมดหม้อของเชฟอีกแล้วครับ